นิทานเรื่องสามีขี้เมากับภรรยาของเขา การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีภรรยาคนหนึ่งทุกข์ใจจากสามีที่ดื่มเหล้ามากเกินไป เธอต้องการให้เขาเลิกนิสัยไม่ดีนี้ ดังนั้นเธอจึงคิดแผนบางอย่าง เมื่อสามีของเธอเมามาก และกำลังนอนหลับเหมือนคนตายตามปกติ เธออุ้มเขาพาดบ่าไปที่สุสาน เธอทิ้งเขาไว้ระหว่างหลุมศพในสุสานนั้นและกลับบ้าน หลังจากนั้นไม่นาน เมื่อเขากำลังจะมีสติ ภรรยาเดินกลับไปที่สุสาน และเคาะประตูที่อยู่ตรงผนัง ใคร ใครกำลังเคาะประตู สามีถาม ภรรยาตอบว่า ฉันเป็นคนเอาอาหารมาให้คนตาย แล้วเขาก็พูดกับเธอว่า ฉันไม่ต้องการอาหารใดๆ ได้โปรดนำแอลกอฮอล์มาให้ฉัน มันแย่มากที่จะนำอาหารมาเพียงอย่างเดียว และไม่มีแอลกอฮอล์มาด้วย ในที่สุดเธอก็หัวใจสลายและร้องไห้ออกมา ช่างเป็นอะไรที่น่าเวทนา ฉันคิดอย่างหนักที่จะใช้แผนนี้กับคุณ แต่มันก็ไม่ได้ดีขึ้นมาเลย สิ่งที่แย่กว่านั้นคือ ตอนนี้นิสัยของคุณเปลี่ยนไปแล้ว มันไม่ใช่นิสัยอีกต่อไป แต่เป็นธรรมชาติของคุณไปแล้ว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า พวกเราที่ทำอะไรไม่ดีซ้ำและซ้ำเล่า จนทำให้เป็นนิสัยโดยไม่รู้ตัว และจะไม่สามารถเอาชนะได้ ดังนั้นเราจึงต้องระมัดระวังในเรื่องนี้ นิทานเรื่องสามีขี้เมากับภรรยาของเขา การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีภรรยาคนหนึ่งทุกข์ใจจากสามีที่ดื่มเหล้ามากเกินไป เธอต้องการให้เขาเลิกนิสัยไม่ดีนี้ ดังนั้นเธอจึงคิดแผนบางอย่าง เมื่อสามีของเธอเมามาก และกำลังนอนหลับเหมือนคนตายตามปกติ เธออุ้มเขาพาดบ่าไปที่สุสาน เธอทิ้งเขาไว้ระหว่างหลุมศพในสุสานนั้นและกลับบ้าน หลังจากนั้นไม่นาน เมื่อเขากำลังจะมีสติ ภรรยาเดินกลับไปที่สุสาน และเคาะประตูที่อยู่ตรงผนัง ใคร ใครกำลังเคาะประตู สามีถาม ภรรยาตอบว่า ฉันเป็นคนเอาอาหารมาให้คนตาย แล้วเขาก็พูดกับเธอว่า ฉันไม่ต้องการอาหารใดๆ ได้โปรดนำแอลกอฮอล์มาให้ฉัน มันแย่มากที่จะนำอาหารมาเพียงอย่างเดียว และไม่มีแอลกอฮอล์มาด้วย ในที่สุดเธอก็หัวใจสลายและร้องไห้ออกมา ช่างเป็นอะไรที่น่าเวทนา ฉันคิดอย่างหนักที่จะใช้แผนนี้กับคุณ แต่มันก็ไม่ได้ดีขึ้นมาเลย สิ่งที่แย่กว่านั้นคือ ตอนนี้นิสัยของคุณเปลี่ยนไปแล้ว มันไม่ใช่นิสัยอีกต่อไป แต่เป็นธรรมชาติของคุณไปแล้ว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า พวกเราที่ทำอะไรไม่ดีซ้ำและซ้ำเล่า จนทำให้เป็นนิสัยโดยไม่รู้ตัว และจะไม่สามารถเอาชนะได้ ดังนั้นเราจึงต้องระมัดระวังในเรื่องนี้